สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แรน คอร์ปอเรชั่น ซึ่งเป็นสถาบันคลังสมองที่ได้รับเงินทุนจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ได้ทำการเผยแพร่รายงานที่ระบุว่าการทำให้สงครามตัวแทนในยูเครนยืดเยื้อออกไปจะสร้างอันตรายต่อสหรัฐและพันธมิตรโดยตรงพร้อมทั้งเตือนว่าสหรัฐควรหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ยืดเยื้อในยูเครน รายงานฉบับดังกล่าวมีชื่อว่าจงหลีกเลี่ยงสงครามระยะยาวนโยบายสหรัฐและทิศทางความขัดแย้งรัสเซียยูเครนโดยเนื้อหาระบุว่าสงครามในยูเครนนับเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐที่ชัดแจ้งที่สุดในรอบหลายทศวรรษและพัฒนาการของสงครามดังกล่าวจะสร้างผลลัพธ์ใหญ่หลวงต่อสหรัฐซึ่งรวมถึงผลประโยชน์ของสหรัฐที่จะตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามโดยตรง แรนเตือนว่าแม้รัสเซียไม่ได้ขู่ใช้อาวุธนิวเคลียร์แต่สหรัฐก็จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงของเรื่องดังกล่าวและถือเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดทิศทางอนาคตของความขัดแย้งดังกล่าวสงครามในยูเครนใกล้ครบรอบหนึ่งปีแล้วหลังจากที่รัสเซียยกพลบุกโจมตียูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนแถลงว่ายูเครนจำเป็นต้องได้รับการส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่รวดเร็วมากกว่านี้เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจากการโจมตีอย่างต่อเนื่องของรัสเซียในฝั่งตะวันออกของภูมิภาคโดเนตสก์ ในขณะที่ฝากฝั่งของทางด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการของนาโต้เนี่ยนะครับก็ได้เดินทางเยือนกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้แสดงความชื่นชมและขอบคุณที่เกาหลีใต้มอบการสนับสนุนที่ไม่ใช่อาวุธเช่นเสื้อเกราะกันกระสุนและเครื่องมือแพทย์ให้กับยูเครนแต่เน้นย้ำว่า เกาหลีใต้ต้องดำเนินการมากกว่านี้เนื่องจากว่ารัฐบาลยูเครนมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องการใช้กระสุนปืนจำนวนมากอย่างไรก็ตามเลขาธิการนาโต้ยืนยันเคารพทุกการตัดสินใจของเกาหลีใต้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขณะเดียวกันเลขาธิการนาโต้ยังบอกว่ายุโรปและอเมริกาเหนือมีความเชื่อมโยงข้ามภูมิภาคกับเอเชียและมุ่งมั่นสนับสนุนจัดการกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคแห่งนี้โดยเฉพาะในมิติที่เกี่ยวข้องกับจีนซึ่งแม้ไม่ใช่นโยบายหลักของนาโต้แตกต่างจากรัสเซียแต่การขับเคลื่อนนโยบายทางทหารของรัฐบาลจีนที่กดดันและบีบคั้นนานาประเทศในเอเชียมากขึ้นเป็นเรื่องที่นาโต้จับตาและมีความวิตกกังวล ทางด้านประธานาธิบดียุนซอกจอนผู้นำของเกาหลีใต้ก็กล่าวกับเรื่องนี้นะครับว่ารัฐบาลเกาหลีใต้มุ่งมั่นรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์กับทุกประเทศบนโลกรวมถึงกับรัสเซียหลังจากที่ก่อนหน้านั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียเปรียบเทียบสถานการณ์ในยูเครนกับเกาหลีเหนือโดยตั้งคำถามไปยังเกาหลีใต้ว่าจะตอบสนองอย่างไรหากรัสเซียเป็นฝ่ายดำเนินการแบบเดียวกับรัฐบาลของเกาหลีเหนือและทิ้งท้ายด้วยว่ารัสเซียไม่ใช่ศัตรูและการที่สหรัฐพยายามแทรกแซงปัญหาระหว่างจีนกับไต้หวันช่างย้อนแย้งกับท่าทีที่รักษาสันติภาพของรัฐบาลสหรัฐนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาและก็ความเคลื่อนไหวของทางด้านในส่วนของนาโต้กับทางด้านเกาหลีใต้ครับ